ONE 172 ที่ญี่ปุ่นนะครับ ผมก็จะไปที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับอ่ะมีคนชอบช่วงนี้มากเลยนะครับ ช่วงทำตัวเป็นเซียน เฮ้ยทำตัวเป็นเซียน โอ้โห ถูกแล้ว โอเค ก็มีคนขอสเต็ปมานะครับ ก็ถามว่าผมเคยให้สเต็ปใครถูกไหม ก็ไม่เคยนะครับ แต่มันใกล้เคียงครับ อ่ะ เราจะมาวิเคราะห์กันเลย อ้าว ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนนะครับ นี่ธัญญารถเช่านะครับ มีรถให้กว่า 100 คันครับ โอ้โห ป้ายแดงนี่ 40 คันนะครับ ที่ภูเก็ตนะครับ ก็ใครไปที่ภูเก็ตก็ไปเช่ากันได้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ โอเค คู่แรกมาเลยครับ สุริยันเล็กกับนักมวยญี่ปุ่นนะครับ ทุกคนก็ผมคิดว่าคู่นี้สูสีมาก แต่จะเป็นห่วงเรื่องค่าน้ำนะครับ ทุกคน ผมคิดว่านักมวยทำน้ำหนักกันได้หมดทุกคน แต่ค่าน้ำนี่มีนักมวยนะหน้าใหม่เข้ามาในวันนี้มาก ก็คิดว่าอาจจะมีหลายคู่นะที่ทำค่าน้ำไม่ผ่าน โอเค แต่ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ โอ้สุริยันเล็กกับนักมวยญี่ปุ่น ก็ผมคิดว่าคู่นี้ผมให้ญี่ปุ่นนี่เขาเอาญี่ปุ่นแถวหน้ามาเลยนะครับ วันนี้วันเนี่ยแถวแถวหน้า ผมจะไม่บอกว่าเบอร์หนึ่งนะ แต่ผมคิดว่าแถวแถวหน้านะ โอเค ญี่ปุ่นนี่เก่งมากนะครับ ใครที่ชอบสุริยันเล็กก็ต้องซื้อหมัดครับ ถ้าญี่ปุ่นโดนหมัดไปก็อาจจะร่วงได้ คู่นี้ผมยังซื้อหมัดสุริยันเล็กอยู่นะ แต่ญี่ปุ่นเก่งมากนะ ผมคิดว่าผมให้ไปที่สุริยันเล็กครับคู่นี้ โอ้โห แล้วก็คู่ที่สองนะ โอเค ญี่ปุ่นผมให้ไปที่ญี่ปุ่นนะ นี่คือเพื่อนผมเองก็ซ้อมอยู่ที่วีนัมนะ คนญี่ปุ่นนี้ก็เก่งมาก แล้วก็คู่ที่สามนะ ยอดเหล็กเพชรกับญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นนั้นก็เก่งเหมือนกัน เคยมาต่อยวันลุมพินีครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ชนะน็อกด้วยนะ โอ้โห แต่ผมให้ไปที่ยอดเหล็กเพชรนะ ผมชอบยอดเหล็กเพชรนะ หมัดหนักนะ รอลุ้นหมัดนะ แล้วก็ข้ามไปเลย ข้ามไปมวยคู่ที่ 5 นะ คนบราซิลนะ ต่อยกับนักมวยญี่ปุ่นนะอ๋อก็คนบราซิลนี่หมัดหนักมาก โอ้โห หมัดหินผานะ คืออย่าไปโดนหมัดเขาเลย แต่นักมวยญี่ปุ่นนี่ประสบการณ์เรื่องคิกบ็อกซิ่งนี่มีมากกว่านะ เคยเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งด้วย ผมคิดว่านักมวยญี่ปุ่นคนนี้จะชนะได้ ผมให้ไปที่นักมวยญี่ปุ่นครับทุกคน แล้วก็ข้ามไปที่นักมวยคู่ที่ 7 เลยนะครับ คู่รักนะ มวยไทยกับมวยญี่ปุ่นนะ ก็ญี่ปุ่นคนนั้นเก่งมากนะ เป็นแชมป์ราชดำเนิน 3 สมัยนะ แต่รักก็เก่งเหมือนกันนะ ช่อง 7 นะ แต่ผมชอบไปที่รักนะ ผมเชียร์มวยรองว่ะ ผมว่ารักชนะว่ะ ญี่ปุ่นไม่เคยต่อยนวมเล็กนะถ้าลักไปใกล้ๆแล้วต่อยนะญี่ปุ่นตกใจแน่ญี่ปุ่นแค่เป็นมวยฝีมือเฉยๆนะทุกคนแต่ลักนี่ครบเครื่องแล้วหมัดหนักนะผมคิดว่าผมเชียร์ไปที่ลักนะ แล้วก็คู่ที่8นะ มาลัดนะผมเชียร์ไปที่มาลัดนะกับญี่ปุ่น แล้วก็ไปคู่เพชรจีจ้าเลยคู่ที่9นะเพชรจีจ้ากับนักมวยญี่ปุ่นก็เชียร์ไปที่เพชรจีจ้านะผมคิดว่าใสสุดนะเพชรจีจ้านะแล้วก็ คู่พี่ 3A นะกับนักมวยอิตาลีนะก็ผมชอบไปที่พี่ 3A นะผมคิดว่าพี่ 3A จะชนะได้นะ ผมคิดว่าเก๋านะประสบการณ์เยอะนะก็คิดว่าจะชนะได้แล้วก็ คู่ที่11นะก็เป็น นักมวยบราซิลนะ บราซิลกับญี่ปุ่น คนบราซิลนี่เคยชนะมาครั้งหนึ่งแล้วผมคิดว่าคนบราซิลจะย้ำแค้นได้แชมป์ ONE อีกครั้งหนึ่งนะครับคนบราซิลนี้ผมคิดว่าคนบราซิลจะชนะได้ MMA นะแล้วก็มาถึงคู่นี้คู่สำคัญเลยผมไม่อยากพูดเลยนะซูเปอร์เล็ก กับน้องรักผมเองนาบิลโอ้โหคู่นี้รักเพื่อนเสียดายน้องนะทุกคนก็ผมคิดว่ามันจะสูสีมากนะถ้าใครอยากข้ามก็ข้ามไปได้นะคู่นี้ผมเป็นกำลังใจให้นาบิลผมคิดว่านาบิลจะแก้แค้นได้ แต่ใครแพ้ชนะก็ผมก็จะพาไปกินซุกี้หม้อรวมนะผมจะไปญี่ปุ่นด้วยนะเนี่ยแต่งตัวพร้อมแล้วเนี่ยแต่งตัวพร้อมเลยร้อนมากเลยนะโอเคแล้วก็ไปคู่ ตะวันฉายนะผมคิดว่าตะวันฉายจะชนะญี่ปุ่นนี้ได้นะแต่ก็ต้องระวังนะลูกเตะหน้าแข้งมันนี่อันตรายมากนะญี่ปุ่นก็มันเคยเตะเพื่อนผมขาหักเลยนะ ผมอยากให้ตะวันฉายแก้แค้นให้ ตะวันฉายน้องรักแก้แค้นให้เพื่อนพี่ทีเว้ยแม่งเตะเพื่อนพี่แขนให้ขาหักเลยแก้แค้นให้ทีเดี๋ยวจะพาไปกินขนมโตเกียวที่ญี่ปุ่นน้องจัดไปแล้วก็คู่รถถังนะผมชอบไปที่รถถังนะรถถังกับทาเกรุนะผมก็ชอบไปที่รถถังผมคิดว่ารถถังจะชนะได้นะ อ่ะแล้วถ้าอยากได้สเต็ปนะโอเคผมคิดว่า ถ้าใครอยากได้สเต็ปเอาสเต็ป4นะรถถัง แล้วก็ตะวันฉาย แล้วก็ เพชรจีจ้าโอเค แล้วผมก็คิดว่า เอาสเต็ป3พอแค่3คู่ก็พอโอเคขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับธัญญา รถเช่านะขอบคุณมากครับที่มาสนับสนุนกันครับก็ใครไปที่ภูเก็ตก็ไปเช่ารถเขาได้นะมีมากกว่า100คันนะก็ขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็การพนันเล่นน้อยๆครับเล่นเพื่อความสนุกนะทุกคนก็เล่นเพื่อความเฮฮาความลุ้นนะทุกคนก็ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนนะ เงินใครเงินมันครับทุกคนอย่าขายบ้านขายรถมาเล่นนะทุกคนเพราะขายบ้านขายรถมาแล้วเราต้องไปนอนวัดทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบขอบคุณมากเดี๋ยวจะทำคลิปมาอีกถ้าใครชอบสเต็ปเทพ หรือว่าทำตัวเป็นเซียนแบบนี้ก็บอกมาได้คลิปหน้า หรือว่าใครไม่ชอบใครก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลย ขอบคุณมากครับทุกคน